ท่านแรกนะคะปากกาสีเขียวค่ะ คุณวีรวิทย์ตรีทิพธนากุลค่ะ ด้านหลังนะคะเชิญค่ะ ท่านที่สองค่ะ จากมนพัฒน์นะคะไทยสแน็คคุณอิทธิพัฒน์ค่ะเชิญค่ะ ต่อมาค่ะจากซินิคเคมิคอลค่ะคุณสุกัญญาค่ะ คุณสุกัญญาคุณสิทธิไพศาลไม่อยู่ผ่านนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์ กระเป๋าจากโอเซกใบนี้นะคะได้ไปขอให้ใส่เงินแสนเงินล้านนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะคุณอัชรีค่ะจากแอสมิโก้ค่ะ คุณอัชรีค่ะ อัชรีพันธนาพงศ์ค่ะไม่อยู่ผ่านนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะจากแมสมาร์เก็ตติ้งค่ะคุณยงยุทธไพพรค่ะ คุณยงยุทธค่ะคุณยงยุทธด้านนี้นะเชิญค่ะ ต่อมาเป็นรางวัลใหญ่รางวัลพิเศษของเราแล้วค่ะกับ Galaxy Call Time ค่ะ
นะครับต่อไปนี้เป็นรางวัลหนึ่งในผู้โชคดีประมาณ สี่ร้อย คนวันนี้นะครับ ถ้าท่านได้โทรศัพท์มือถือนี้ไป แล้วอย่าลืมมาขอบคุณผอ.บัญชีนะครับ ต้องอยู่นะครับกติกาจะต้องอยู่นะครับ
ไม่ได้เขียนชื่อบริษัทค่ะ มีใครเข้าข่ายไหมคะ คุณพรเทพเกียรติศักดิ์บวรค่ะ ว้าว
อุ้ยโทรศัพท์ไม่ได้มาทำไง ครับงานวันนี้ทั้งหมดนี้ครับเป็นความดูแลและรับผิดชอบของ โอเซกนะครับศูนย์บริการระบบแบบเบ็ดเสร็จซึ่งเห็นได้ว่างานทั้งหมดนี้นั้นจัดไปด้วยความเรียบร้อยภายใต้การดูแลของผอ.บัญชีนะครับช่วยผมขอบคุณผอ.บัญชีด้วยครับ มีวันหนึ่งครับที่สามกรกฎาคมนะเป็นเรื่องของพม่าล้วนๆเราก็จะเอาวิทยากรที่มาจากพม่าทำธุรกิจในพม่า ยี่สิบ ปีมาเล่าสู่กันฟังว่าในพม่าเป็นไงบ้างจะเอาจริงพม่ายังไงนะครับเจอกันวันที่ ยี่สิบสามนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ